เช้าวันที่ยี่สิบสาม วันพฤหัสครับลูกค้าครับวันนี้เวลา หกนาฬิกาสิบนาทีครับลูกค้าก็มายืนรอครับมารอแต่เช้าเลยครับ นี่ครับลูกค้ามารอครับมารอกับพวกครับเข้าไปกระทะที่สองครับเพิ่งจะหกโมงครับ กำลัง นี่ครับ ลูกค้าดีครับ ครับ วันนี้เอาข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับวันนี้ครับเราเรียกค้าข้าวเหนียวได้ครับวันนี้ ครับ แต่หนังไก่เราก็สุกแล้วล่ะครับได้ขายละ ตอนนี้เป็นกระทะที่สองครับรอหน่อย ไงมาแล้วก็ชิมหนังไก่โชว์หน่อยดิ เอ้ยไม่เอาไม่เฉยอายลูกค้าอายนะไม่ไม่อะไรก็ เออลูกค้าอายครับมารอแต่เช้าเลยครับครับตอนนี้ รวยรวยรวยต้องบอกว่ารวยรวยนะครับ รวยรวยครับรวยแต่เช้าครับวันนี้ต้องรวยแต่เช้าครับสวัสดีครับขอขายของกันครับผม